ค่ะสิเป็นของเฮาเอื่อยแล้วว่ามันงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยเจ้าเบิ่งเด้อคุณนะเอ้ย จังได ฮะ จังได้จังมาล่อ มาดามคักแท้นี่ดอกปักไงหนึ่งเต็มจอเลยพี่น้องเอ้ย ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้าดอกแรกแหกหมานเด้อนี่ดอกแรกแหกหมานเห็ดเพิงเอ้ยบ่แม่นเห็ดข้าวไข่เห็ดเพิงเพิ่นปะใจคิดไปหอดเห็ดเพิงบันอยู่เดนมาร์กพี่น้องเอ้ย จ้าดอกหนึ่งพี่น้องนี่เห็ดข้าวไข่เด้อจ้าเด้อหมานแท้สองดอกแล้ว เจออีกแล้วจ้าสองดอกเห็นอยู่เห็นเห็ดข้าวไข่ เห็ดข้าวไข่งามงาม วัดพี่น้องเอ้ยนี่จุ่มนี่งามงาม เห็ดข้าวไข่โพ่นเด้อจ้าเด้อนี่ แบบสวยโอ้ยโอ้ยนี่ดอกบางงามพี่น้องนี่เขาเจ้าเคลียร์แล้วเขาเจ้าบ่เห็นนี่เขาเจ้าแนมบ่เห็นบางทีละ งามขนาด นี่เลยเป็นตับๆอยู่ดอกน้อยๆเอาเบิดแล้ว
แสดงว่ามันกำลังมาเอานี้ใหม่
กับบ่น้อยคักปันใดดอก
มันกำลังมาอันนี้ใหม่ เอาได้บ่
ได้อันนี้คือหมักตองแหล่งเด้อพี่น้องหากินยากแล้วนะคะนี่นี่นี่หมักตองแหล่งนี่ต้นเพิ่นจ้ะนี่ หมักตองแหล่ง พี่น้องพี่น้องดูสิจุ่มเห็ดเขาไข่ปาดจุ่มบักไงนะ อุ้ยงามขนาดเลยเห็ดเขาไข่โพ่นเห็ดเขาไข่ตัวนี้หอมห่วยห่วยเด้อจ้ะเด้ออร่อย ไปตำน้ำพริกไปแกงไปหยังใส่ได้เบิดแสบๆจ้ะ นี่จ้าอีกดอกหนึ่งโพ่นเดียวกันนี่แหละพี่น้อง มาดามงัดเอาก่อนเด้อนี่โอ้ยได้สองดอกสามดอกเนี่ยนี่ พี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าดูสิคะนี่นี่เห็นบ่นี่ งามขนาดเลย นี่จ้ะโอ้ โพ่นนี้ดีใจได้สามดอกใหญ่ๆเลยจ้า งามงาม พี่น้องเอ้ยเจอเห็ด เขาไข่ดอกงามๆอ้ายหมดกัดข่อยนี่มันขวยหมดเลยนี่ไปไปออกพี่น้องว้ายหมดหมดหมดทั้งนั้นทั้งหมดแต่ว่าปวกกัดข่อย <laughs> นี่โอ้เป็นเฝ้าเห็ดคักเห็ดเนี่ยเห็ดดอกงามๆเลยเนาะ เห็ดแดงจ้าสองดอกคู่กันนะคะ เห็ดนี่แกงอร่อยเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าดอกมันเริ่มโรยล่าแล้วล่ะเอาอะไรคือเก่า มาพ่อเห็ดเกียพ่อแม่พี่น้องเห็ดนี่กินได้เด้อจ้ะเด้อเพิ่นเอิ้นเห็ดเกียเด้อจ้ะเด้อ จุ่มเห็ดเกียหรือว่าจุ่มเห็ดไข่ละโงกล่ะพี่น้องเห็ดเกียเห็ดเกียนี่เดี๋ยวไปให้เอื้อยซิมเบิง อันนี้คือเห็ด เห็ดขี้เถ้าถ้าบ่เห็ดขี้เถ้ากับเห็ดใส่เดือนบ่เห็ดใส่เดือนกับเห็ดเกลือเด้อจ้ะเด้อพี่น้องพ่อเห็ดปวกตาบนี่ดอกนึงพี่ดอกนึงดอกบักใหญ่นึงมันคือมีหน่อยแถมมันคือบ่ขึ้นได้หลายฮะ เดี๋ยวให้เอื้อยแล้วมาขุดมันดอกใหญ่คักพี่น้องอุ้ย คือหน่อยแท้คือบ่ขึ้นหลายๆคือบ่ขึ้นหมู่ใหญ่ๆฮะ น่ะอุ้ยน่าสิขึ้นหลายๆเนาะพุ่นน่ะพุ่นอีกดอกใหญ่เพิ่น ห้อยเขาเคลียร์แตกแปนเบิดแต่เขาเก็บเห็ดหยังเลย
เขาเขียนเฮ็ดกอ
บ่ อืมกูน่ะเอ้ย โอ้
เดี๋ยวเก็บเอาก่อน
เอา ตาตาอันนี้เห็ดเพิงหยังดอกนี่
เอามาโหลด
มันบ่ เจอแล้วนี่หมูเจ้าเห็ดละโงกขาวดอกหนึ่ง เห็ดละโงกขาวกับเห็ดเห็ดเพิงขี้ขั้นขากเด้อ เอาอยู่บ่ ดอก ว่าดอกบักงามบ่เอาเพิ่นแน่บ่ เดี๋ยวขอเสียเจ้าเบิ่งก่อนจะมันแม่นเห็ดละอันเห็ดไอ้ขี้ขั้นขากบ่ อืมเห็ดเขาไข่โพ่นดอกบักงามพี่น้องเอ้ย ดอกสวยมาก จ้ะพี่น้องตุ้มงามเลย อืมงามๆเลย แล้วก็นี่ได้ทั้งดอกตูมดอกบานนะจ๊ะ โอ้ยพอเห็ดปัวไก่หน่อยจ้ะพี่น้องเห็ดปัวไก่น้อยจ้ะเล่มเก็บเอากันเด้อ นี่ งามๆเลย เล่มเอาก่อน ตุ้มๆอยู่ไหม บ่พอเห็ดปวกไงก็เอาเห็ดปวกไก่หน่อยนี่ล่ะเห็ดปวกแดงกับบ่พอ เอาไก่น้อยนี่แหละ นี่ได้เห็ดปวกไก่น้อยไปกิน พี่น้องเอ้ยผู้หมูอยู่นี่จะมันงามคักนี่ เห็ดเห็ดเขาไข่โพ่นนี่ เอ้ยฝุ่น ดอกบักงามนึง พี่น้องเอ้ยหมูเจ้าเบิงโอ้ยดอกนี่ ดอกนี่งามคักตั้งแต่เก็บเห็ดเขาไข่มามีดอกนี่ละไงงามกว่าหมู ปาดสมเขาหาเนาะ ค่ะสิเป็นของเฮาเอื่อยแล้วว่ามันงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยหมูเจ้าเบิงเด้อคุณนะเอ้ย จังได ฮะ จังได้จังมาล่อ มาดามคักแท้นี่ดอกปักไงนึงเต็มจอเลยพี่น้องเอ้ย อืมเห็ดเขาไข่เฟี้ยงจ้ะมันจะดอกงามๆ ใส่ ปูนอีกจุ่มหนึ่ง ไข่คืออยู่ตลาดออกมาก็ได้เนาะอ่ะ สองดอกนี่ปนอิ่ม นี่ดอกนี่ก็ดอกนี่นี่อิ่มละนี่
ว่าอิ่มเถอะกินบ่หมดว่าสิ
อิ่มบ่เบิดบ่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยนี่ เอ้ยมามองนี่เอ้ยได้หลายหลายดอกเลยเอ้ยเราไปแล้วสองดอก พี่อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อเพียเพียเพีย งามนี่ เห็ดเขาไข่เฟียงจ้า